ที่ตัวเรา
นวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตห่างไกลโควิด -19 ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พบผู้ติดเชื้อทั่วโลก พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่นบรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับใส่อาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงนวัตกรรมพลาสติกในอุปกรณ์ทางการแพทย์ เข้ามามีส่วนสำคัญ ด้วยคุณสมบัติป้องกันก๊าซและความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยกับผู้ใช้ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทั่วไป แต่ด้วยปริมาณการใช้พลาสติกที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว จึงจำเป็นต้องมีการคัดแยก และทิ้งอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะขยะปนเปื้อนเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรค ในสถานการณ์ที่ทุกพื้นที่ยังคงมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อความปลอดภัย พลาสติกจึงเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่ดีกว่า ด้วยประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ที่ตอบสนองหน้างานที่หลากหลาย และทนทาน GC มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมเคมีภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกสถานการณ์ GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข
เตาแก๊ส Lucky Flame ประหยัดแก๊สเบอร์ 5 เตาแก๊ส
อะไรนะ พูดดังๆดิ
Lucky Flame มีมอกรับรองคุณภาพได้มาตรฐาน
โอ้ยพูดดังอีกได้ไหม
เตาแก๊ส Lucky Flame ประหยัดแก๊สมีมาตรฐานปลอดภัย
<laughs> ได้ยินแล้วจ้าแหมเตาแก๊ส Lucky Flame ประหยัดแก๊สปลอดภัย
จะซื้อได้ยัง
จ้าเตาแก๊ส Lucky Flame ประหยัดแก๊สแข็งแรงทนทานปลอดภัยได้มาตรฐานอุตสาหกรรม Lucky Flame เตาแก๊สที่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมจากกระทรวงอุตสาหกรรม Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง SMS 4111005
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด
14:38 นนะคะกลับมาช่วงที่2ของแชร์เล่าข่าวเด็ดวันนี้อยู่กับเราพี่น้อง2คนนะคะเจ้าโอนัทอาภาแล้วก็พี่เป้งค่ะ
ครับ อืม
เมื่อกี้นี้ประเด็นที่พี่เป้งบอกว่าสมมติญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตเนี่ยจะบอกหลานๆว่ายังไงดี
อืม ครับ
ก็มีคุณผู้ฟังบอกว่าเคยบอกหลานเหมือนกันบอกว่าคุณยายไปสวรรค์แล้ว
อืม อืม
หลานถามกลับว่าไปนานไหม
อืมเนี่ยคือเขาไม่รู้ไงคำมันไม่มีคำว่าตายอยู่ในนั้น
เขาไม่เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ คือบอกว่าเด็กในช่วง 3-6 ปีเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจหลักการได้ชัดเจนจนกว่าจะอายุประมาณ 9-10 ปี เพราะว่าเด็กยังเต็มไปด้วยความคิดเชิงจินตนาการ ยังไม่สามารถแยกแยะโลกแห่งความเป็นจริงกับจินตนาการได้ทั้งหมด อันนี้สำคัญนะก็บอกว่ายิ่งปกปิดหรือพูดอ้อมค้อมเกินไป ลูกอาจจะยิ่งสับสนและหวาดกลัวมากกว่าเดิมครับอืม
โอ้มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งแสดงความเห็นเรื่องรถบัสชนรถไฟเนี่ยไว้ละเอียดอยู่นะคะบอกว่าคือกรณีนี้เนี่ยทางรถไฟสร้างอยู่สูงกว่าถนน
อืม อืม
นะก็เป็นธรรมดาที่รถต้องเร่งเครื่องเพื่อจะข้าม
ครับ
และที่เกิดเหตุทางการรถไฟได้ไปสร้างรั้วริมทางรถไฟบังอีก
อืม
รั้วริมทางรถไฟบังอีก
ครับ
หน้าฝนหญ้ามันก็ขึ้นสูงผลคือเวลาจะข้ามเนี่ยต้องเร่งเครื่องแล้วเราก็มองไม่เห็นไงเพราะว่ามันมีรั้วปิดบังไว้อีกแล้วก็ไหนแต่ต้นไม้อีกใช่ไหม
อืม ครับ อืม
เรื่องทัศนวิสัยเป็นส่วนสำคัญ
อ๋อ ครับอ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยนะคะกับทางผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยค่ะดร.กัณวีร์ กนิษฐ์พงศ์นะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากให้ดร.กัณวีร์ พูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วในมุมของเนื่องจากเราทำงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุมาพอสมควรเนี่ยมองว่ามันน่าจะมีความบกพร่องหรือว่ามันมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ ก็อย่างเคสนี้นะคะ พอดีตอนนี้อยู่ที่ไซต์พอดีเลยนะคะ ก็เพิ่งลงมาดูพื้นที่
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องของไอ้ตัวจุดตัดรถไฟเนี่ยค่ะ ก็จะคล้ายๆกับปัญหาเดิมๆ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของระยะการมองเห็นที่มองเห็นได้ค่อนข้างลำบากนะคะ
อืม
โดยเฉพาะจุดนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้ลงมาดูวันนี้เขาก็มีการถางหญ้าถ
ครับ
อืม
างป่า แล้วก็เอาตัวรั้วแนวกั้นเนี่ยเอาออกแล้วด้วย ขนาดวันนี้เอาออกนะคะ มันก็ยังมองเห็นได้ค่อนข้างลำบากอะค่ะ ก็คือระยะการมองเห็นกว่าจะคือจะเห็นรถไฟอะมันคือมันมาใกล้แล้ว
อ
นะคะ
ื
แล้วเมื่อวานเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ทราบว่าตอนเช้าก็ฝนตกด้วยนะคะ
ม
ครับ
มันเลยแล้วแนวรั้วก็ยังไม่ได้เอาออกด้วย คือรู้ว่ามันโอเค
อืม
แต่ว่ามันมีพวกวัชพืชขึ้นบริเวณตรงรั้วด้วย มันก็ทำให้ทึบนะคะ มันก็อาจจะมองเห็นได้ยาก เมื่อวานเนี่ยน่าจะทัศนวิสัยน่าจะไม่ดีมากกว่าวันนี้อีกนะคะ
อื
อืม
มคือสรุปแล้วแสดงว่า
ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของระยะการมองเห็นค่ะ
ระยะการมองเห็นเป็นเหมือนสาเหตุหลักแรกๆเลยที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นใช่ไหมคะคือเรื่องของหญ้าทึบแล้วก็แนวรั้วเหรอคะใช่ไหมคะ
ก็มีแนวรั้วด้วยแล้วทางด้านซ้ายมือนะคะ มันก็จะมีสถานีรถไฟของแขวงกลั่น คือจุดตัดตรงนี้มันอยู่ใกล้สถานีนี้มากเลย
ครับ
แต่ว่าสถานีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการใช้งานแล้วนะก็ทราบว่าเป็นสถานีร้างนะคะมันก็จะมีตัวสะพานลอยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างสถานีมันก็จะบดบังการมองเห็นทางด้านซ้ายด้วย
อ
แล้วก็ถ้าด้าน
อืมื
ม
ขวาก็จะเป็นพวกแนวต้นไม้กับแนวรั้วนะคะ มันก็ทำให้มองเห็นลำบากนะคะคือถ้าจะมองเห็นจริงๆอะมองเห็นได้ยาก
โอ
อืม
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ดูก็คือทางถนนที่วิ่งเข้ามาเนี่ย
้
มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าคะคือวิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะคนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมีทางจุดตัดทางรถไฟอยู่ข้างหน้า
ครับ
อืม
เนื่องจากว่าป้ายเตือนอะไรมันก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีแค่ประมาณสัก 2-3 ป้ายอยู่ทางด้านซ้ายมือ อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นว่ามีพวกต้นไม้เนี่ยขึ้นก็บังป้ายเหมือนกัน
ครับ
ที่พื้นถนนก็ไม่มี marking อะไรบอกว่าจะเป็นทางรถไฟนะคะ คือจะมาเห็นอีกทีก็คือมีแค่ป้ายหยุด
อืม
อืม
กับไฟกระพริบตรงก่อนที่จะขึ้นข้ามทางรถไฟ
อืม
ซึ่งป้ายหยุดอ่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนหยุดด้วย นะคะ
อื
อ๋อ
มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยไม่รู้ก็ได้ว่าตรงเนี้ยมันมีทางรถไฟแล้วมันเป็นลักษณะของทางขึ้นเนินด้วยค่ะ
ม เออ
พอ
อืม
อืม
ขึ้นไปก็คือเจอรางรถไฟเลย
อืมนั่นไงที่บอกแล้วคือพอจะขึ้นเนินเนี่ยมันเป็นจังหวะที่รถทุกคันต้องเร่งเครื่อง
อ๋อ ต้องเร่งเครื่อง อืม
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือต้องเร่งเครื่องแล้วคือถ้าเห็นรถไฟมาเนี่ย
อืม มันเบรกแทบไม่ทันนะอืม
แล้วคิดว่าจะ พยายามจะผ่านไปเนี่ยก็คงจะทำได้ยาก เนื่องจากว่ามันต้องเร่งขึ้นเนินด้วยแล้วคือระยะที่มองเห็นมันใกล้มากละ
อ่
ครับ
คือ
า
ต่อให้ไม่เนินก็ตามอะค่ะ เห็นระยะรถไฟใกล้ๆขนาดนั้นเนี่ยมันก็คงจะผ่านไปไม่ทันแน่ค่ะ
อืม
อืม
แล้ววันนี้นอกจากมีการลงพื้นที่ไปดูเรื่องของการปรับตัดถางหญ้าที่มันขึ้นรกทึบอยู่เงี้ยค่ะแล้วมีปรับในส่วนอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ก็วันนี้เห็นที่เขาปรับนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยค่ะเรื่องของปรับถางหญ้าแล้วก็เอารั้วออกหมดเลย
ครับ
อ๋
นะคะ
อื
อ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ขณะวันนี้เขาเอาออกไปบ้างแล้วมันก็ยังมองลำบาก
ไม่ชัดอยู่ดีใช่ไหมฮะ
อืมแล้วพอมันมี
อืม
ใช่ค่ะมันก็มองได้ไม่ไกลอยู่ดี
อุบัติเหตุ ค่ะ ในฐานะที่ดรเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุเนี่ยดรมองว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานหลักๆเป็นเรื่องทัศนวิสัยใช่ไหมคะ
ก็เป็นเรื่องทัศนวิสัยด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนขับเขาได้มองหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะว่า
อืม
อืม
ไม่ได้มองเลยหรือว่ามองแล้วมองไม่เห็นเห็นอีกทีก็มาใกล้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้
อืม
อืม
ไม่ทราบ
อืมเพราะว่ามันก็มีรายงานข้อมูลมาจากคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์น่ะ
เออ
ก็เล่าให้ฟังค่ะดรบอกว่าคือบนรถเนี่ยเปิดเพลงค่อนข้างจะเสียงดังเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงหวูด
อ่า ไม่ได้ยินเสียงหวูด
ก็อาจจะไม่ได้ยินด้วยแล้วอาจจะแบบคือเหมือนขับเข้ามาแล้วอะค่ะเจอทางรถไฟก็เหมือน
อืม
ขับตรงมาปกติเพราะส่วนใหญ่เวลาคนขับผ่านทางรถไฟอะค่ะ
ครับ
อืม
เขาจะไม่คิดว่าจะมีรถไฟมาส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ปฏิบัติตามกฎจราจรก็คือไม่ได้หยุดที่ป้าย
อืมอืม อ่า
อืม
หยุดอะไรเงี้ยนะคะก็คือจะตรงมาเลยอะค่ะ
ค่ะ อ
แต่บางครั้งถ้าสมมื
ม
อืม
ติว่าเจอจังหวะที่รถไฟมามันก็ เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ตรงจุดตัดบริเวณนี้เนี่ยที่บอกว่ามันอยู่ใกล้กับสถานีร้างเนี่ยคนไม่ค่อยใช้งานแล้วเราจะยกเลิกได้ไหมคะถ้ามันมีความอันตรายขนาดนี้หรือว่าจะสร้างไม้กั้นแนวทางรถไฟไหมคะ เขามีบอกไหมวันนี้
อันนี้ก็ต้อง ถ้าเป็นไปได้ก็คิดว่าถ้ามีไม้กั้นมันก็น่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะณตำแหน่งนี้เพราะว่า
อืม
เมื่อกี้เท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยเหมือนปริมาณจราจรมันก็ เยอะพอสมควรนะคะจุดเนี้ยคือมีรถ
อ
อืมื
มีจำนวนรถยนต์กับคือปริมาณจราจรที่เขาจะพิจารณาว่าจะติดตั้งไม้กั้นหรือเปล่าเนี่ยเขาจะต้องดูทั้งจำนวนรถยนต์กับ
ม
จำนวนรถไฟที่วิ่งตัดนะคะเมื่อกี้ดูข้อมูลก็ดูเหมือนว่า
ครับ
จะสูงอะค่ะก็คือน่าจะติดตั้งไม้กั้นได้ค่ะ
อืม
อื
อ๋อ
มนะฮะมีท่านผู้ฟังบอกว่า อีกมุมนึงที่อันตรายก็คือขนาดความกว้างของทางรางรถไฟแบบ3รางเนี่ยกว้างเกินกว่าความยาวตัวรถปกติไม่เหมาะสำหรับทางลักผ่านของรถ อืม
ค่ะก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีไม้กั้นทางรถไฟอัตโนมัติมันก็น่าจะปลอดภัยที่สุดค่ะ
อืม
อืมก็คือต้องถ้าเกิดว่า
ค่ะเพราะเวลาข้ามผ่านไปมันต้องข้ามหลายราง
อาค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าอะถ้าจะเอาทางกั้นรถไฟให้มันแบบว่าปลอดภัยในการข้ามก็คือควรจะต้องมีไม้กั้น
อืม เออ ไม้กั้นอัตโนมัติ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะให้คนไปเฝ้าทั้งวันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บางที่นะฮะที่ผมไปเคยเห็นกับตัวเองก็คือมันมืดมาก
ค่ะ
อืม
กับที่เคยเห็นในคลิปที่เกิดอุบัติเหตุที่มันผ่านมาก็คือว่าสัญญาณไฟก็ไม่ค่อยจะมี ตรงนี้คือเจ้าหน้าที่เขาดูแลไม่เพียงพอหรือยังไงครับบางทีมันไฟดับไปเลยก็มี
หมายถึงมืดก็คือบริเวณพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็ด้วยใช่ค่ะก็อาจจะต้องเรื่องของดูว่ามันเป็นอยู่ในเขตทางของใครของรถไฟหรือของถนนดูแลรับผิดชอบนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อย่างรอบปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะอุบัติเหตุแบบที่เกิดขึ้นกับทางรถไฟจุดตัดทางรถไฟอย่างเงี้ยค่ะมันมักจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยนะคะเอาเท่าที่เราไปลงพื้นที่มาดูก็จะมีเนี่ยค่ะเรื่องของระยะการมองเห็นนะคะ
ค่ะ
เรื่องของคนขับไม่คุ้นชินเส้นทางทำให้ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นจุดตัดรถไฟก็เลยไม่ได้หยุดรถนะคะ
อืม
เรื่องของการที่คนขับเนี่ย ถูกกวนสมาธิจากการกิจกรรมอย่างอื่นภายในรถฟังเพลงเรื่องของการพูดคุยโทรศัพท์ขณะข้ามผ่านจุดตัดรถไฟนะคะก็เป็นสาเหตุอีกอันหนึ่งหรือสาเหตุอันที่สี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการ
อืม
คือเห็นแล้วล่ะแต่ตัดสินใจผิดพลาดคือว่าน่าจะตัดไปได้ทัน
อ๋อ
อันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเหมือนกันค่ะ
อืม โอเคแสดงว่าตรงกับที่เมื่อประมาณสัก5ปีที่แล้วเลยที่ว่ามี
อืม
ให้ข้อมูลออกมาน่าจะเป็นข้อมูลจากทาง ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นะฮะคุณกันวีพูดมาเนี่ย4ข้อตามนั้นเลย
อืม
คือเรียงมาเลยว่า1ระยะการมองเห็น
อื ม
sight distance ที่ไม่เพียงพอนะครับ2ผู้ขี่ไม่คุ้นเคย3 ถูก
ค่ะ ค่ะ
distract ด้วยกิจกรรมอื่นภายในรถแล้วก็4เห็นว่าเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ตัดสินใจผิดพลาดนั่นเอง
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วอยากให้ดรแนะนำคุณผู้ฟังก่อนค่ะว่าแบบอย่างเช่นว่าข้อควรระวังหรือว่าการระมัดระวังเมื่อเราต้องไปเผชิญกับทางรถไฟหรืออย่างเงี้ยเราควรจะระวังยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
อืม อืม
คือเวลาขับรถอะค่ะถ้าผ่านโดยเฉพาะยิ่งถ้าผ่านทางพวกทางสายรองอะนะคะ
ครับ
แล้ว คือต้องมีสติอะค่ะแล้วต้องดูว่าถ้ามีจุดตัดทางรถไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือต้องคอยดูป้ายเตือนอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเพราะบางครั้งเนี่ยป้ายเตือนอะทุกจุดตัดอะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะคะบางจุดตัดมันก็ป้ายเตือนมันอาจจะไม่ค่อยมีอะนะคะถ้าพูดตามตรงแต่ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นจุดตัดทางรถไฟเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือต้องชะลอก่อนที่จะถึง
ครับ อ่า ครับ
เราก็ต้องหยุดรถก่อนที่จะข้าม
อืม
คือหยุดเนี่ยต้องหยุดให้สนิทด้วย
อืม
พอหยุดให้สนิทเราค่อยมองซ้ายมองขวามองทางซ้ายมองทางขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถไฟวิ่งเข้ามา
ครับ
อืม
จากระยะไกลๆคือไม่มีรถไฟแน่ๆถึงจะเร่งเครื่องและ
อืม อืมอืม ค่ะ
ข้ามจุดตัดไปนะคะเพราะว่าการที่เราเห็นมาระยะไกลๆแล้วเราจะคิดจะข้ามผ่านไปเนี่ย บอกได้เลยว่าอันตรายมากเนื่องจากว่าเราไม่สามารถคาดคะเนความเร็วของรถไฟณขณะนั้นได้แล้วก็ระยะทางอะไรพวกนี้คือบางครั้งรถไฟก็อาจจะวิ่งเร็วคือมาถึงเราเร็วกว่าที่เราคิดเอาไว้ก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
คือถ้าเห็นรถไฟไฟดวงมาจากทางไกลๆเนี่ยที่แน่ๆ
อ๋อ
อืม
เลยต้องหยุดก่อนเลยรอให้
อืม
อืม
รถไฟผ่านไปก่อนถึงจะข้ามไปนะคะ
อืม
อ๋อเอาชัวร์ๆเลยเนาะแบบนั้นเลยดีกว่า
แล้ว ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านจุดตัดทางรถไฟก็ต้องมีสมาธิตั้งสติให้ดีเนื่องจากว่าอย่าพยายามทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นคุยกันอยู่ขณะข้ามทางรถไฟหรือว่าเปิดเพลงฟังอะไรพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เรา
อืม
ถูก distract ไปด้วยพวกนี้ทำให้เราไม่ตั้งใจ มองรถไฟให้ดีๆก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม
อืม
สมาธิของคนขับคนในรถก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่มันจะช่วยลด
ครับ
ค่ะค่ะ
อุบัติเหตุ
อืม
แล้วอย่างทางรถไฟปัจจุบันที่มันยังมีบางหลายๆทางหลายๆจุดตัดเลยที่มันไม่มีทางกั้นอย่างเงี้ยค่ะดร
อืม
มองว่าอยากให้มันเป็นยังไงหลังจากนี้ให้มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินการยังไงบ้างค่ะเพื่อความปลอดภัย
คือค่ะจริงๆแล้วมันต้องมาดูนะคะว่าจุดไหนเนี่ยที่ยังไม่ถึงคือปกติเวลาเขาจะพิจารณาว่าจุดไหนควรจะต้องมีไม้กั้นเนี่ยเขาจะดูที่ปริมาณการจราจรเป็นหลักที่เรียนให้ทราบตอนแรก
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยบางจุดเนี่ยถึงแม้ว่าปริมาณจราจรมันไม่ถึงแต่ว่าลักษณะการทางกายภาพมันมีปัญหาจริงๆเช่น
อืม อืม
มีโครงสร้างอะไรก็ตามบดบังการมองเห็นเนี่ยมันอาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษว่าถึงแม้ว่าปริมาณจราจรไม่ถึงแต่มันก็ควรจะต้องติดตั้งไม้กั้นแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
การดูหลักเกณฑ์เขาว่าถ้าเพิ่มหลักเกณฑ์ข้ออื่นๆไปมากกว่าแค่ปริมาณจราจรได้ไหมนะคะรวมถึงปัจจุบันคงต้อง
อืม
ไปสำรวจด้วยว่าจุดเดิมๆเนี่ยที่มีอยู่แล้วยังไม่มีไม้กั้นเนี่ย
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนอาจจะปริมาณจราจรอาจจะไม่ถึงก็
ค่ะ
ครับ
เลยไม่ติดกั้น
อืม
ตอนนี้มันต้องไปสำรวจแล้วล่ะว่าจุดเดิมๆพวกนั้นเนี่ยปริมาณจราจรมันอาจจะถึงแล้ว ก็
อืม
อืม
ต้องไปไล่ติดไม้กั้นด้วยค่ะ
โอ้เมื่อปี58เนี่ยบอกว่าจุดลักผ่านเลยที่ไม่มีเนี่ย1,500 จุดปัจจุบันไม่ทราบว่าลดลงหรือยังนะฮะ
อืม
ค่ะก็คืออาจจะติดไม้กั้นหรือว่าติดอุปกรณ์อะไรไปบ้างแล้วถึงแม้ว่าไม่ใช่จุดลักผ่านเป็นจุดที่ถูกกฎหมายปกติแต่ว่าเป็นจุดที่ติดตั้งแค่ป้าย
อืม อืม อืม
อืม
อืม
จราจรอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องไปสำรวจว่าตอนนี้
ปริมาณรถมันเป็นยังไง
ปริมาณจราจรมันถึงแล้วหรือยัง
อืม
ใช่แล้วมันก็มีปัญหาทางกายภาพอย่างอื่นหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีก็สมควรที่จะต้องติดไม้กั้นเหมือนกันค่ะ
อืมเอ๊ะ
ซึ่ง
แล้ว
มุด
ค่ะ
ก็จุดที่มีไม้กั้น
ครับ ครับ
ณปัจจุบันก็ต้องดูด้วยว่าไม้กั้นพวกนั้นเนี่ยโอเปเรต
ค่ะ
ใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อืมนะฮะ
ตรวจสภาพด้วยว่ามันใช้งานได้ดีไหม
ค่ะ
ครับ
มีประสิทธิภาพไหมเนาะไม่ใช่ว่ามีแล้วแต่มันไม่เกิดประสิทธิภาพอย่างเงี้ยก็อันตราย
ใช่
อืมนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือต้องมีการทำสำรวจอะไรพวกนี้ก็คือค่อนข้างถี่
อืมอืม ก็อาจจะต้องหลังจากนี้อาจต้องมีการล้อมคอกกันหน่อย
อืม ครับจริงๆแล้ว
อืม
ผม ไปพอ search ดูปุ๊บตอนแรกจะถามแหละว่าไอ้มุดไม้กั้นเนี่ยนะฮะอย่างมอเตอร์ไซค์มุดฝาไม้กั้นไปรถหลบไม้กั้นไปเนี่ยมีโทษไหมปรากฏว่ามี
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็มีจำนวนไม่น้อยที่ทำกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ถ้าเราบังคับกฎหมายเข้าไปให้เข้มข้นขึ้น มีเจ้าที่ตำรวจอยู่ในชั่วโมงเร่งด่วนนะฮะบังคับจับเป็นเหตุเฉพาะหน้าเลยเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมครับ หรือจริงๆก็ไม่มากนัก
มันก็พอช่วยได้บ้างแต่มันก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนนะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้มายืนได้ตลอด24
อืม
ชั่วโมง
อืม
จริง
ใช่ไหมคะมันก็
อืม
ค่ะ
ต้องใช้เรื่องของอุปกรณ์
อืม
แล้วก็เรื่องของลักษณะทางกายภาพเนี่ยช่วยมากกว่า
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างพวกไฟ
ถ้าจะไปพึ่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนอย่างเดียวคือเขาไม่สามารถมานั่ง
ดูได้ตลอด
ดูตลอด
เฝ้าได้ตลอดใช่
อืม
อืม
ค่ะใช่
สุดท้ายคือวินัยของคนขับแล้วก็เรื่องของสภาพความปลอดภัยบริเวณจุดตัดนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ๆอืมแล้วไฟส่องสว่างอะคะบางทีบางพื้นที่ตอนคืนนี่มืดมากเลยนะคะดร
ก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าบริเวณที่เป็นจุดตัดพวกไฟฟ้าส่องสว่างมันก็ต้องมี
ครับ
อืม
ให้เพียงพอค่ะแล้วถ้าจุดไหนที่มันเป็นจุดตัดที่มันมีความเสี่ยงมีความอันตรายเนี่ยพวกไฟพวกป้ายพวก
อืม
marking บนถนนเนี่ยคือทำให้มัน
อืม
over ไว้เลยคือติดให้เยอะ
ชัดเจนไปเลยอ่ะเห็นใน 500เมตรเลยจะดีมาก
เยอะกว่าปกติ ใช่ค่ะมันควรจะต้องติดล่วงหน้ามาตั้งแต่เนิ่นๆด้วยค่ะ
เออ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
คนนี้ขอบคุณนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับดร.กนวีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
นั่นคือดร.กัณวีร์ กนิษฐ์พงศ์นะคะท่านผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะก็
ครับ คือ คือถามไปมันก็วนกลับมาที่เดิมเหมือนกันเนาะว่าแบบ
อืม ค่ะ
ไม้กั้นต้องมีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
แต่พอเรามีความประมาทนะครับมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วย
หลักๆมันคงเป็นเรื่องของทัศนวิสัย
ทัศนวิสัยอันนี้หลักอัน
หลักเลยคือมองไม่เห็น
แรกเลย อืม
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความประมาทร่วมด้วยนะบนรถมันอาจจะมีเสียงกระทึกที่กวนสมาธิไงที่ดร.
อืม ใช่ใช่
บอกเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
ว่าส่วนใหญ่อุบัติเหตุมันจะเกิดนะคะคือ1ระยะการมองเห็นทัศนวิสัย2คนขับไม่คุ้นชินเส้นทาง
อืม ใช่
3คนขับถูกกวนสมาธิแล้วก็ 4เรื่องของการตัดสินใจเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะประกอบกันทั้ง4อย่างเลยก็ได้
อืม ใช่ อันนี้ศูนย์วิจัยออกข่าวไปตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันทางศูนย์วิจัยก็ยังคงยืนยันผลวิจัยเดิมนะครับ ว่าลำดับ 1 2 3 4 นะครับ จะเรียกว่าไล่มาตามนี้เลยนะครับ ส่วนการนะครับแก้ไขปัญหาเนี่ยก็น่าต้องใช้งบมหาศาล เพราะว่า ทางลักผ่านนะครับ ทางลักผ่านเนี่ยคำอธิบายของมันคือทางตัดผ่านทางรถไฟที่เป็นทางเข้าออกประจำของเอกชน หรือผู้อยู่อาศัยบริเวณนั้นๆนะครับ ผู้ทำทางตัดผ่านอาจจะเป็นประชาชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ไม่ได้มีการขออนุญาตทำทางตัดผ่านจากการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือไม่ได้รับอนุญาตจากการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงเป็นทางตัดผ่านที่ไม่มีการควบคุมด้านความปลอดภัยนะครับ ไปดูทางข้อมูลนะฮะจาก ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยที่คุณผู้ฟังส่งมาให้บ้างนะครับ น่ารักมาก ก็เป็นภาพเหมือนกับโปสเตอร์หนังนะครับ เป็นภาพสเก็ตช์ที่เป็นรถไฟเนี่ยชนกับรถบรรทุกที่ขวางรางอยู่นะครับ เป็นแบบ ภาพประชาสัมพันธ์วินเทจเลยนะครับ ก็ระบุว่าพระราชบัญญัติการจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 นะครับ มาตรา 62 ในทางเดินรถตอนใดที่มีทางรถไฟผ่านถ้าปรากฏว่ามีเครื่องหมายหรือสัญญาณระหว่างรถไฟแสดงว่ารถไฟกำลังจะผ่านนี่ข้อ1นะครับ ข้อ2มีสิ่งปิดกั้นหรือมีเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแสดงว่ารถไฟกำลังจะผ่านนะครับ อันนี้ข้อ2นะฮะ ข้อ3ครับมีสิ่งสัญญาณของรถไฟหรือรถไฟกำลังแล่นผ่านเข้ามาใกล้อาจเกิดอันตรายในเมื่อจะขับรถผ่านไปผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วของรถและหยุดให้รถห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า5เมตรเมื่อเห็นว่ารถไฟผ่านไปแล้วและมีเครื่องหมายหรือสัญญาณให้รถผ่านได้ผู้ขับขี่จึงจะขับรถผ่านไปได้นะครับแล้วก็มาตรา 63 ครับในทางเดินรถตอนใดที่มีทางรถไฟผ่านไม่ว่าจะมีเครื่องหมายระวังรถไฟหรือไม่ถ้าทางรถไฟนั้นไม่มีสัญญาณระวังรถไฟหรือสิ่งปิดกั้นผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วของรถและหยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟในระยะไม่น้อยกว่า5เมตรเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะขับรถผ่านไปได้นะครับอันนี้ก็ ทางฟากผู้ขับขี่ที่ต้องปฏิบัติตามนะครับขณะที่เรื่องของการมุดไม้กั้นเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วนะครับในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับก็มีการออกประกาศมาแล้วนะครับสำหรับกองปราบปรามนะฮะบอกว่าการ ฝ่าฝืนเนี่ยนะครับ สัญญาณเตือนรถไฟ